ดูวิธีการเข้าดอกนะคะ อันนี้เราให้เห็นชัดๆเลยว่าเราทำดอกไว้แล้ว เกสรของมันเป็นขุยๆแบบนี้นะคะ ชุยๆนี่นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็พันกับ ก้าน ก้านที่เราซื้อมาเนี่ยเอามาเข้า นะคะ อันนี้เราไม่มีเวลานั่งทำก้านเองนะคะ เราไปซื้อก้านมาแล้วเราก็มาทำเห็นไหมคะ พันให้มันอยู่ พันอย่าให้มันหลุด สี่ห้ารอบหรือสิบรอบเพื่อให้มันอยู่นะคะ พออยู่เสร็จแล้วเราก็เข้าดอกแรกเลย กลีบแรกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ กลีบแรกเราก็เอามา พับนิดนึง พับที่ก้นนิดนึงแล้วเราก็มาใส่ นะคะ ทากาวนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันติด ให้มันอยู่แน่น ให้มันติดนะคะ เวลาเราประกบมันจะได้ติด พับนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปใส่ที่เกสร เห็นไหมคะ ใส่ที่เกสรไว้แล้วก็เอาเชือกผูกนะคะ เชือกที่เราเมื่อกี้นี้ผูกสามรอบสี่รอบให้มันแน่นนะคะ แล้วก็ ขมวด ขมวดนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ใส่กลีบที่สองเลยนะคะ กลีบที่สอง เราก็พับก้นเหมือนเดิม ทากาวนิดนึง แล้วเราก็ ติด ตับวาง ให้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตับวางเข้าไป ให้ชิดๆกัน พันสามรอบ อันนี้ใส่สองกลีบแล้วนะคะ พอดูกลีบที่สาม ก็ทากาวนิดนึง แล้วก็พับ นะคะ พับจีบ จีบที่ ก้นนิดนึง จัดให้มันอยู่ในระดับเดียวกัน กลีบที่สามนี่จะยากหน่อย ต้องดูว่าให้มันอย่าสูงมาก อย่าต่ำมากนะคะ ลักษณะนี้ นะคะ กลีบในมันต้องต่ำอยู่แล้วนะคะ กลีบที่สองที่สามมันก็จะไม่ต่ำตาม มันจะขึ้นมานิดนึง ขยับขึ้นมานิดนึง เพื่อให้ดูมัน balance กันนะคะ balance กันเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ สามรอบแล้วก็ขมวด พอใส่กลีบที่สี่นะคะ กลีบที่สี่นี่สามกลีบแล้วนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ กลีบที่สี่ก็ทากาวนิดนึง ทาให้มันติดให้แน่น เวลาเรามาเข้าแล้วมันจะได้ง่ายขึ้น เราก็ใส่กลีบที่สี่ลงไปนะคะ ประกบ เห็นไหมคะ ประกบ เห็นไหมคะ มันจะเรียงตามไปเลย ยิ่งทำใส่เยอะต้องพันเยอะหน่อยหนึ่ง เพราะมันจะไม่ค่อยอยู่ได้มันจะลื่น มันจะไหลไปไหลมาได้มันจะลื่นนะคะ อันนี้ใส่สี่กีบแล้วนะคะ สี่กีบลักษณะนี้นะคะ สี่กีบแล้ว ก็มาใส่กีบที่ห้าค่ะ ทากาวนิดนึง ใส่อีกกีบนึงนะคะ กีบที่หก ทากาวนิดนึง อย่าลืมนะคะ กีบที่หกนี้ทากาวนิดนึง แล้วก็ประกบ อันนี้หกกีบแล้วนะคะ หกกีบนี่เราทำให้แน่น บีบเข้าไปนิดนึง ทำให้แน่นหน่อยนึงไม่ให้กีบมัน อ้าออกมา อันนี้คือทิวลิป หกกีบ ถ้าอยากจะได้ดอกที่โตกว่านี้เราก็ใส่แปดกีบค่ะ แปดกีบสิบกีบ นะคะ ทิวลิป ให้มันห่อๆกันหน่อยห่อๆนี่ค่ะ ทิวลิปของเราได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงนี่เราไปซื้อมาจากสวนจตุจักร ว่าจะเอาไซส์ไหนมันมีหมดนะคะ กลีบเลี้ยงเราก็มานั่งตัดทีละใบค่ะ ตัดทีละใบเพื่อใส่ให้ง่ายขึ้น ทากาวนะคะ ทากาว แล้วเราก็ติดกลีบเลี้ยงลงไปเลยค่ะ ติดตามสันนะคะ สันกระดาษ ตามสันกระดาษนะคะ อืม นะคะ นะคะ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ลักษณะทิวลิป ทิวลิปนะคะ